สวัสดีค่ะวันนี้จะพาไปชิมร้าน Côte Mauro นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน Côte Mauro นะคะ ร้านดังมากอยู่ที่ชั้นสองของโรงแรมคาเปล่าค่ะ ชื่อร้าน Côte by Mauro Colagreco ค่ะ
ร้านนี้นะคะโด่งดังมากนะคะ เพราะเชฟเป็นเชฟมิชลิน สาม ดาวจากฝรั่งเศสนะคะ มาเปิดร้านที่นี่นะคะ วันนี้เราชิมเป็นคอร์ส lunch นะคะ สี่ คอร์สราคาเบาๆ พันห้าร้อย บาทบวกๆต่อท่านค่ะ
พานาคอตต้าครับผมเป็นแบบเด้งๆนิดนึง
เริ่มที่ Amuse Bouche นะคะ
แล้วก็เป็นไข่
เป็นไงบ้าง อืม อืมอร่อยนะ กรอบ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 
mussel ข้างในจะเป็นตัว tomato confit เคลือบด้วย sweet vinegar เจลาตินครับ แนะนำให้ทานจานขาว
นี่ หอยค่ะหอย อืม มันก็เหมือนแบบ หอยกับอันนี้แหละซอสแบบ ด้วยวิบากกรรมคือลูกกินแล้วไม่ชอบหอย อาหารก็ต้องกินตัวที่สองค่ะ อืม ซอสเขาก็เข้มข้นอยู่เนาะ
จะเกะมาการอง แต่เอาจริงๆก็คือเป็นเมอร์แรงเนี่ยแหละครับผมทำมาเป็นสไตล์ของมาการอง
ชิตาเกะมาการอง
แล้วก็ข้างในจะเป็นตัว
อืม
black pudding green apple slice อันนี้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเกิดเป็นไปได้ผมขออนุญาตแนะนำให้ทานในคำเดียว
กินไปแล้วของอร่อยอ่ะ ถ่ายลูกตอนกินไม่ทันลูกบอกอร่อยหลังๆก็กินเข้าไปเลย อืม อืมอืมอร่อยเหมือนขนม จะเหมือนขนมหวานก็ไม่เชิง
ตัวนี้จะเป็นตัว Signature Sharing Bread ครับผมของ Chef Mauro Colagreco
อ่า
อันนี้จะเป็นสูตรมาจากคุณยายของเชฟครับผม ซึ่งตอนเด็กๆใช้ในการแบ่งปันระหว่างเพื่อนแล้วก็ครอบครัว ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนข้าวเปล่าอ่าข้าวข้าวสวยว่าเราครับผมที่ใช้ในการแบ่งปันกัน
อืม
อันนี้ก็เหมือนกันทางฝั่งของเขาก็คือจะใช้ตัวของขนมปัง
อืม
เป็นตัวที่
อืม
sharing ครับผม
ครับ
แล้วเอาไป infuse with ginger แล้วก็เลมอนครับผมจะให้
เสิร์ฟ with olive oil
กลิ่นใช่ครับ
กับนี่ olive oil ลองจุ่มดูไหม
โด จะมีบลูเบอร์รี่ vinaigrette
อืม
Enjoy นะครับ
จากตัวปังเนปาตา เป็นตัวของ sourdough focaccia แล้วก็บาเก็ตครับผม
อ่า
ใช่ครับ แล้วเป็นตัวไหนดีครับ
Slow cook egg onsen มีผักมีผัก
ใหญ่มากๆเลยแล้วเนื้อจะแน่น
หรอเป็นปลาทะเลเหรอ
เป็นปลาทะเลน้ำลึกครับผม ซอสมันจะคอร์ซอสก็ทำจากตัว fresh anchovy แล้วก็มีกลิ่นของ กระเทียมนิดหน่อย
พอแล้วค่ะปลา
หนึ่งใน main ingredient ของเราคือ olive oil
ปลาที่ไม่มีกุ้งหอย
ส่วนเลมอนก็คือ คือเลาะกระดูกมาเป็น Iberico pork แน่นอน
อืม
Iberico pork ค่อนข้างนุ่มเนาะตัวนี้ตัวของน้ำจูเนี่ยจะมีกลิ่นของ
อืม
เห็ดด้วย
อ๋อครับ
Please enjoy ครับ
ขอบคุณครับ
ผมจะเป็น tea mousse แล้วก็จะเป็น almond crumble ด้านบนเป็น white chocolate แล้วก็เป็นตัว face ของ pineapple ครับผม ช็อกโกแลต mascarpone เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวชิโซซอเบครับผมแล้วก็จะเป็น fresh fresh สตรอเบอรี่ครับผม
ชอบอันนี้มากกว่าใช่ไหม
ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวยังมีชิลลี่โฟอีกตัวหนึ่ง
มีอะไรบ้าง แจกแจง
ได้ครับ เริ่มจากทางซ้ายมือเลยละกัน ตัวแรกจะเป็นตัว chestnut meringue tart ครับ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลต bonbon ข้างในจะเป็นตัวของ Earl Grey tea ครับผมเลมอน ถัดมาจะเป็น financier ginger แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น white chocolate bonbon เหมือนกัน แต่ข้างในเป็นกระเจี๊ยบแดง ตัวนี้กับตัวนี้จะมีน้ำอยู่ด้านในถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทานในคนเดียว
จบคอร์สแล้วจ้า มาถึงขนมแล้ว เฮ้ย มันแบบเบามากเลยกูมันแตก